สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเด็ดๆแนวทางแม่นๆมาฝากมาตอนเพื่อนๆให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นแนวทางล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้ามาแล้ว หนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นงวดที่ 5 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขยายให้เบิ่งตัวใหญ่ๆ เอาตัวเลขขึ้นให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ 70 74 40 แล้วก็ 44 เลขสี่หางสี่ตัว ล่างตรงๆนะคะ อันนี้เป็นของแอดท่านอื่นนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมได้เอาไปพิจารณากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเข้าสิเดินดีบ่ คลิปนี้เอามาให้เบิ่งสามแอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ คลิปนี้งดเลขคำนวณก่อน เอาเลขแนวทางของแต่ละแอดแต่ละท่านมาฝากมาตอนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไผมักของแอดท่านใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเห็นเพื่อเจอก็สินำมาฝากมาตอนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นเลข อันนี้งวดที่แล้วกันยายวันเห็นอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้ เข้า 51 ตรงๆเลย อันนี้เป็นงวดประจำวันที่ 17 เดือน 1 ปี 68 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เอามาฝากอีก บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าหรือบ่เข้า งวดที่แล้วนี่ค่ะ เห็น 5115 นะคะพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้ 41 40 45 แล้วก็ 04 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใครไม่รักไม่ชอบเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้คือเก่าล่ะค่ะ เลขเด็ดเลขแม่นเลขคำนวณของแต่ละแอดแต่ละท่านนำมารวบรวมให้ได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย อัดคลิปอยู่กับเครื่องบินแล่นกายค่ะพี่น้องค่ะ ใครบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแอดท่านนี้ งวดที่แล้ววิ่ง 2 เข้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เข้าโตด แล้วก็เข้าเลขวิ่ง เพิ่นให้รูดวิ่ง 2 งวดที่แล้วนี่เข้าไปจับ 2002 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ให้ 7 รูด 7 ค่ะพี่น้องค่ะ 70 71 74 แล้วก็ 79 นะคะ สำหรับแอดไต้ฟ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านค่ะ